สรุปประชุมโยนคลิปเสียงภาษาไทย ใช้ เอ ไอ เก้า ตัว ตัวไหนถูกใจผมมากที่สุดไปลองดูกัน คำถามที่ถูกถามบ่อยที่สุดเนาะว่า speech to text หรือการถอดคลิปเสียงภาษาไทยอ่ะ เช่น เราอัดเสียงการประชุมมา เราโยนเข้าไปให้ เอ ไอ speech to text มาเป็นภาษาไทย ตัวไหนดีที่สุด เอาจริงๆในค่ายหลักๆของโลกเนาะก็คงมี Whisper ของ OpenAI ครับ ที่ปล่อยให้ใช้ฟรีด้วยนะ แต่เอาจริงก็ต้องมาโมต่อ เพราะมันจะมีเสียง noise ต่างๆ อย่างเงี้ยที่แต่ละแอปที่อาจจะทำ speech to text ถอดคลิปเสียงอ่ะก็ต้องมา modify ต่อเพิ่มเติม มีของ Microsoft เนาะ มีของ Google Cloud เนาะ แล้วก็มีของ Vistech ของไทยด้วย ซึ่งพวกนั้นน่ะถ้าเขาไม่ได้ทำเป็นแอปพลิเคชันขึ้นมา ก็ต้องมีคนมาเขียนแอปไปครอบต่อ ดังนั้นมันก็จะ challenge มากๆนะครับว่าตัวไหนนะที่มันน่าจะเหมาะกับภาษาไทย โดยเฉพาะเวลาเราพูดจริงๆ มันอาจจะมีการสลับระหว่างคำพูดภาษาไทยภาษาอังกฤษพวกเนี้ยตัวไหนแล้วถูกใจที่สุด คำถามนี้ถูกถามอยู่ในกลุ่มชุมชนคนรัก ChatGPT เนาะ แล้วผมก็ test เองมาเป็นปีอะก็ยังไม่มีตัวไหนประทับใจมากที่สุด สุดท้ายก็จะบอกทุกคนเวลาทุกคนมาถามว่ายังไม่มีรอก่อน รอก่อน แต่วันนี้มีเพื่อนใน TikTok ถามมาเราก็รู้สึกว่าเออนั้นลองลองอีกรอบก็ได้ มันก็ผ่านมาปีกว่าๆแล้วเนาะ มันอาจจะมีบางตัวที่มันใช้งานได้จริงๆอ่ะเดี๋ยวไปดูกัน ตัวที่จะรีวิววันนี้นะครับ ตัวแรก Transkriptor อ่า อันนี้โด่งดังมาก Notta ถ้า search Google จะเจอตัวนี้ ตัวนี้ชื่อว่า noota dot io ผมซื้อ Lifetime Deal ตัวนี้มานะครับ Google Cloud Speech to Text นะครับ iapp ครับ ทีมงานคนไทยที่สร้างโมเดลใหม่ๆ ด้าน เอ ไอ มาเยอะมากๆนะครับ tldv dot io อ่ะหลายคนถ้า search ว่า เอ ไอ สรุปประชุมจะเจอเจ้าตัวนี้นะครับ อีกตัวหนึ่ง Firefly ชื่อเหมือน Adobe เลยก็คือ Firefly แต่ Fly คือ F L I E S อ่ะคล้ายๆกันนะอีกอันหนึ่งชื่อว่า speechnote dot co นะครับ แล้วตัวสุดท้ายที่คนอาจจะคาดไม่ถึงก็คือ
CapCut
ผมจะโยนคลิปนี้ลงไปนะครับ ซึ่งเป็นมนุษย์ที่ชอบพูดภาษาอังกฤษสลับภาษาไทยอยู่แล้ว
ฟีเจอร์ที่เรา
โดนด่าเยอะมาก
คอยจาก Notion มานาน Notion Home ง่ายๆนะครับ Notion มีหน้า Home ขึ้นมาแล้ว เรากดหน้า Home มาปุ๊บ เราจะเจอหน้าตาแบบนี้เลย
ผมถอดมาเป็นไฟล์ wave เนาะ แล้วก็ส่งเข้าไปในทุกแอปนะครับ แล้วลองดูว่าตัวไหนออกมาได้ดีที่สุด Transkriptor ก่อนมีหลายคนเชียร์ตัวนี้มากๆนะครับ ลองดูกัน
ฟีเจอร์ที่รอคอยจาก Notion มานาน Notion Home ง่ายๆนะครับ Notion มีหน้า Home ขึ้นมาแล้ว เรากดหน้า Home มาปุ๊บ เราจะเจอหน้าตาแบบนี้เลย
Transkriptor เป็นภาษาไทยหมด อันไหนจับเป็นภาษาอังกฤษเช่นชัดๆ เช่น database อย่างเงี้ย มันก็จะเป็นภาษาอังกฤษให้นะครับ มันจับ speaker ด้วยอ่ะ แล้วมันก็แต่คำว่า Notion Lotion มันยังผิดๆอยู่เนาะ ผมอาจจะออกเสียงไม่ชัดนะครับ มีหน้ามันออกเป็นมินดานะครับ ถามว่าใช้ได้ไหม โดยส่วนตัวก็คิดว่าดีระดับหนึ่งแล้วเนาะ ตามที่เขาล่ำลือกันไว้ ผมก็ว่าโอเคนิดนึงนะ ซึ่งเนี่ยเราสามารถ export แบบนี้ หรือใช้ เอ ไอ Chat อย่างเงี้ย ผมทำคลิปใน YouTube อย่างเงี้ย ผมบอกว่าช่วย gen description ที่มี timestamp ไว้หน่อย อันนี้น่าจะใช้ได้เลย อันที่สอง Notta นะครับ Notta N O T T A dot A I นะครับ Notta เนี่ยมี เอ ไอ Note ด้วยเนาะ โยนไปแล้วครับ เขาถอดมาแบบนี้เลยครับ
มีปฏิทินของตัวเองแล้ว แล้วก็มี task ซะด้วย จะเป็นยังไงถ้าเราใช้ทุกอย่างแล้ว ง่ายๆนะครับ Notion มีหน้า Home ขึ้นมาแล้ว
เอาจริงก็ไม่ค่อยประทับใจกับ Notta เท่าไหร่เนาะ Notta เนี่ยภาษาอังกฤษภาษาไทยได้เหมือนเดิม หลังบ้านน่าจะเป็น Whisper Whisper มันสามารถจับได้เหมือนกันนะครับ กดหน้า Home มาปุ๊บจะเจอหน้าตาแบบนี้เลย คือเมื่อกี้มีประโยคหลาย ๆ ประโยคที่ผมพูดแล้วมันก็หายไปอ่ะ มันไม่ได้ speech to text มาให้เรานะครับ มีช้างเชิงอะไรมาด้วยไม่รู้งงหมดเลย Notion เป็นน้องฉันอะไรประมาณเนี้ยไม่ค่อยเป๊ะเท่าไหร่ Notta ยังไม่โอเคขนาดนั้นนะครับ Noota Noota ตัวเนี้ยซื้อ Lifetime Deal มาเนาะไม่คิดว่าจะดี bet กับอนาคต noota dot io
Notion มานาน Notion Home Notion มีหน้า Home ขึ้นมาแล้ว เรากดหน้า Home มาปุ๊บ เราจะเจอหน้าตาแบบนี้เลย ความน่าสนใจก็คือ Notion เป็นที่จดโน้ตเนาะ มีปฏิทินของตัวเองแล้ว
อ่าจริงๆ น่าจะใช้ตัวเดียวกันกับ Transkriptor เลย มี Task มินดาอย่างเงี้ยเหมือนเป๊ะเลยหลังบ้านน่าจะตัวเดียวกันไม่แน่ใจว่าเรียกตัวไหนนะครับ ก็แปลว่าผมที่ซื้อ Noota เนาะก็จะเท่ากับ Transkriptor นะครับ มี Lifetime อยู่ด้วยอ่าถัดไปเป็น Google Cloud ครับ Google Cloud มี Speech to Text อยู่เนาะ Cloud Speech to Text เนี่ย จริงๆ มันคือ Developer ต้องหยิบเจ้าตัวเนี้ยไปใช้ในแอปของตัวเองนะครับ ซึ่งเขาสามารถที่ test ได้ด้วย ผมมาลอง test กัน อ่ะ ลองดู
ฟีเจอร์ที่รอคอยจาก Notion มานาน Notion Home ง่ายๆนะครับ Notion มีหน้า Home ขึ้นมาแล้ว เรากดหน้า Home มาปุ๊บ เราจะเจอหน้าตาแบบนี้เลย ความน่าสนใจก็คือ Notion เป็นที่จดโน้ตเนาะ มีปฏิทินของตัวเองแล้ว แล้วก็มี Task ซะด้วย จะเป็นยังไงถ้าเราใช้ทุกอย่างของ Notion แล้ววันหนึ่งเราเปิดเข้าไป แล้วเราสามารถจัดการทุกอย่างได้ในที่ที่เดียว เข้ามาด้านบนจะเป็น Recent Visit นะครับ ก็คือ
เอาจริงๆ ผมว่าผมว่าเอ่อของ Google เทพกว่าเนาะมันจะมี Notion บ้างมี Minna บ้างนะครับ แต่คำว่า task คำว่า Notion คำว่า Notion Notion พวกเนี้ยใช้เป็นภาษาอังกฤษได้เลย detect ได้เลยว่ามันคือภาษาอังกฤษเนาะโหดมากโหดมาก เหมือนมีหลายคนสอนอยู่เนาะว่ามันสามารถเอาสรุปประชุมเข้ามาโยนใส่อันนี้ได้แต่ต้องจ่ายตังค่า เอ พี ไอ ให้มันเนาะแล้วมันก็จะ transcription ออกมาแบบนี้ให้หมดเลยนะครับ ของ Google โหดมาก เดี๋ยวต้องลองหาว่าตัวไหนที่ใช้หลังบ้านเป็น Google เนาะแปลว่าตัวนั้นนะก็น่าจะแม่นเอามากๆเลยนะครับ ถัดไป iapp ครับ iapp ของคนไทย ผมลองโยนไปแล้ว แต่เขาให้ลองได้ตัวอย่างประมาณ ห้า นาทีเนาะผมโยนไปปุ๊บ จริงๆ มันจะออกมาเป็น JSON นะครับ ก็คือออกมาเป็นแบบนี้ให้ developer เอาไปใช้ต่อได้ ฟีเจอร์ที่เราคอยจาก Notion มานาน Notion Home ง่ายๆนะครับ Notion มีหน้า Chrome อ่ะผิดนิดนึง ขึ้นมาแล้ว ถ้าเรากดหน้าคนมาปุ๊บ เราจะเจอหน้าตาแบบนี้เลย ความน่าสนใจก็คือ Notion เป็นที่จดโน้ต มีปฏิทินของตัวเองแล้วมีที่ชาร์จ อ่า จริงๆ มันคือเอ่อ task ผมพูดไม่ชัดมั้ง เนี่ย ดีมาก iapp ดีมาก บอกเลยว่า iapp ดีมากจริงๆ เนาะ ไม่แน่ใจว่าเขาเขียนแอปมาหรือยัง น่าจะยังไม่มีเนาะ ซึ่ง speech to text เนี่ย ก็คือ developer คนไหนหยิบอันเนี้ยไปเขียนเป็นแอปเนาะ ก็จะทำให้เราสามารถถอดคลิปการประชุมออกมาได้ดีขึ้น อ่ะ ตัวถัดไป อันนี้ตัวสรุปการประชุม tl;dv เนาะ tl;dv มันเป็นเครื่องมือในการสรุปประชุมอ่ะ หมายความว่าถ้าเรากูเข้า Google Meet เข้าเอ่อ Microsoft Teams อ่ะ เราส่งเจ้าตัวเนี้ยเข้าไปมันจะไปนั่งประชุมด้วย แล้วมันจบแล้วมันจะสรุปให้เราเนาะ น่าสนใจนะหนึ่งคือพอมันสรุปประชุมเสร็จนะครับ มันมี AI สรุปมาให้คุณลักษณะของ Notion การใช้งานหน้า Home การสร้างและแก้ไข task คุณสมบัติอื่นของ Notion อ่ะแต่แต่เวลามันถอดออกมา มันจะถอดออกมาเหมือนแบบมีความแบบ ปัญหาสระลอยอะแต่ทุกคนลองดูนะครับ เมื่อกี้ผมลองดูเนาะ
ฟีเจอร์ที่รอคอยจาก Notion มานาน Notion Home ง่ายๆนะครับ Notion มีหน้า Home ขึ้นมาแล้ว เรากดหน้า Home มาปุ๊บ เราจะเจอหน้าตาแบบนี้เลย ความน่าสนใจก็คือ Notion เป็นที่จดโน้ตเนาะ มีปฏิทินของตัวเองแล้ว
เอาจริงผิดน้อยมาก ผิดน้อยมากๆ ภาษาอังกฤษเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาไทยเป็นภาษาไทย สระมันลอย ผมก็ไม่แน่ใจเรื่อง logic ของการที่มันสระลอยเนาะ แต่ถ้าสระลอยแบบเนี้ย แต่ทุกคำที่มัน speech to text ไปถูกอะแปลว่า เอ ไอ สรุปถูกแน่นอน อันนี้น่าสนใจมาก ไม่รู้ว่าใช้หลังบ้านเป็นอะไร Firefly ครับ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ฮอตฮิตมากๆ เช่นเดียวกันครับ อ่ะ ลอง
เจอที่รอคอยจาก Notion มานาน Notion Home ง่ายๆนะครับ Notion มีหน้า Home ขึ้นมาแล้ว เรากดหน้า Home มาปุ๊บ เราจะเจอหน้าตาแบบนี้เลย ความน่าสนใจก็คือ Notion เป็นที่จดโน้ตเนาะ มีปฏิทินของตัวเองแล้ว เข้า
อ่ะถ้าเทียบ Firefly ไม่เก่งเท่า tl;dv tl;dv เก่งกว่า Speechnotes ครับ ใครสักคนพูดอยู่ในกลุ่ม ก็ไม่รู้ว่าหลังบ้านเป็นอะไรด้วยนะ ลอง Start Transcribe นะครับ ออกมาฟีเจอร์ที่เราคอยจาก Notion อ่ะ Notion มาอีกแล้ว ปินดามาอีกแล้วครับ อันนี้น่าจะหลังบ้านเดียวกันกับพวกเอ่อ Transkriptor กับ Noota เนาะตัวสุดท้ายครับ คนเราเขาก็ต้องเอาตัวสุดท้ายไว้แบบเออชูว่ามันน่าประทับใจมากที่สุดเนาะ CapCut Speech to Text ผมเคยรีวิวไปเมื่อ สอง ปีที่แล้วอะว่ามันเทพมากๆอะ เอ ไอ ค่ายจีนมันน่ากลัวมากๆอะคือเราจะโยนคลิปวิดีโอหรือจะโยนคลิปเสียงไปก็ได้นะครับ เข้าที่ Text กด Auto Caption เลือกภาษาที่เราเป็นเนาะ หลังจากนั้นกดปุ๊บ ถ้าจ่ายเงินมันสามารถ translate สมมุติเราพูดภาษาไทยมันสามารถ translate เป็นภาษาอังกฤษแล้วสร้าง caption ภาษาอังกฤษได้เลย ผมเอา caption original ก่อนละกัน
ฟีเจอร์ที่รอคอยตาแบบนี้เลย ความน่าสนใจก็คือ Notion เป็นที่จดโน้ตเนาะ มีปฏิทินของตัวเองแล้ว แล้วก็มี task ซะด้วย จะเป็นยังไงถ้าเราใช้ทุกอย่างของ Notion แล้ววันหนึ่งเราเปิดเข้าไป แล้วเราสามารถจัดการทุกอย่างได้ในที่ที่เดียว
ถ้าดูจากแคปชั่นที่มันเขียนขึ้นมาเนาะบอกเลยว่าสิ่งที่ได้จาก Notion มันจะเป็นภาษาไทยล้วน แต่ความแม่นเกือบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย อย่างอันเนี้ยจะผิดแค่ชาร์ตตรงเนี้ยแค่นั้น เนี่ย recent visit อย่างเงี้ยเขาก็พิมพ์แบบเนี้ยเป็นภาษาคาราโอเกะมาให้ได้ แต่ถามว่าถูกไหมก็ถูก เรายังสามารถกด export ออกมาได้นะครับ แต่ถ้ากด export caption เนาะ CapCut แบบ Pro ก็ราคาเนี่ย สองร้อยสี่สิบเก้า บาทต่อเดือน อ่าเป็นปีก็ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ยังงงเลยว่ารายปีกับหนึ่งปีต่างกันยังไงเนาะอยากลองใจมากเพราะเขามี เอ ไอ หลายตัวอยู่ในนี้เลยนะครับ ถ้าเอาความรู้สึกเราเราตัวไหนที่ถูกใจที่สุด ยังไม่ดูราคานะ ตระกูลของ Google Cloud ค่อนข้างดีเลย ประทับใจเลยสำหรับตัวเองคิดว่า Google Cloud เป๊ะสุด พอๆกันกับตระกูล iapp อ่ะถึงทั้งสองตัวนี้ต้องหาวิธีไปเรียกใช้งานผ่าน เอ พี ไอ จากมันเนาะเดี๋ยวจะหาวิธีว่า Google Cloud สามารถให้คนทั่วไปเข้าไปใช้ได้หรือเปล่านะครับ มันจะได้เนาะลองลงมาคือ tl;dv เข้าใจแล้วว่าทำไมทุกคนใช้ในการสรุปประชุมนะครับ และก็ที่ประทับใจพอๆกันก็คือ CapCut Speech to Text ทั้งหมดจ่ายตังค์หมดไปดูราคาเอาเอง จริงอยากให้ไปลอง test กับไฟล์ของตัวเองก่อนนะครับ แล้วตัวไหน work ค่อยลองไปดูราคาตัวนั้นว่ามันคุ้มค่าหรือเปล่าเนาะแต่ถ้าเป็นคนที่ทำงานครั้ง by ครั้งอ่ะ Google Cloud Speech to Text กับ iapp อาจจะตอบโจทย์ แต่ถ้าเป็นคนที่ workflow คือ meeting เยอะๆ แล้วต้องสรุปประชุมอยู่แล้ว คุยกับต่างชาติด้วยคุยภาษาไทยด้วย ผมว่า tl;dv อาจจะตอบโจทย์แน่นอน ส่วนคนที่ทำไฟล์ครั้ง by ครั้งเหมือนกัน หรือทำเป็นซับไตเติลเนาะสำหรับผม CapCut ก็ตอบโจทย์ เพราะมันแปลงออกมาแล้วถ้ามันอยู่ในวิดีโออ่ะจริงมันสามารถใส่ไปในวิดีโอแล้วเปลี่ยนฟอนต์ให้ตรงกับ ซี ไอ ของเราได้เลยเนาะสำหรับผม CapCut ก็จะตอบโจทย์มากกว่า เพราะว่ามันอ่านได้ค่อนข้างเป๊ะ เราแก้ไม่เยอะมากอ่ะ แก้ไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์นะเนี่ยครับกับการรีวิว เก้า ตัวในการ Speech to Text AI ภาษาไทยเนาะใช้ในการถอดคลิปเสียงสรุปประชุม ซึ่งข้อดีของตระกูลพวก tl;dv อย่างเงี้ยมันก็มี AI ให้สามารถสั่งงานต่อได้ทำให้ workflow เราจบในที่เดียวมากขึ้นเนาะใครใช้ Mac เนื่องจาก Whisper ของ OpenAI มันฟรีครับ เดี๋ยวใครใช้ Mac เดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวแบบมี feeling ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวจะมารีวิวเจ้า Mac Whisper นะครับ ก็คือซื้อครั้งเดียวขาด แล้วเขาจะให้ดาวน์โหลดโมเดล Whisper จาก OpenAI มาใช้ในเครื่องได้ฟรีเลย หรืออีกตัวหนึ่งก็คือเนี่ย superwhisper dot com นะครับ ใครอยากสนใจไปเล่นก่อนได้ แต่จ่ายตังค์ครั้งเดียวขายขาด ทุกคนดาวน์โหลดโมเดลของ OpenAI มาฟรี แล้วก็ไปลองใช้ได้เลย ยังไม่ได้ test เพราะมันต้องจ่ายตังค์อ่ะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ ประมาณนี้ครับกับการรีวิว Speech to Text ภาษาไทย ถอดคลิปออกไปเป็นภาษาไทย แล้วให้ AI ไปทำงานต่อ ซึ่งบอกเลยว่า workflow นี้เป็นสิ่งที่ AI ถนัดมากในการสรุปประชุมถอดเสียงออกมา แล้วเราให้ AI ไปทำงานต่อ โดยเฉพาะภาษาไทยแล้วมันมีความท้าทายและมีความ challenge อยู่เยอะมาก แต่ก็คิดว่าณปัจจุบัน เก้า ตัวนี้ที่ผมรีวิวไปมันก็มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกัน แล้วน่าจะไปปรับใช้กับหน้างานของทุกคนได้เราไม่ได้ test Microsoft เลยเนาะไม่แฟร์นิดนึงนะครับ ก็ลองไปวิเคราะห์กันดูว่าตัวไหนน่าจะเหมาะกับ workflow ของแต่ละคนมากที่สุดเนาะแล้วเดี๋ยวอนาคตมีตัวไหนดีๆ เดี๋ยวจะมารีวิวกันเพิ่มครับ